ขอเพียงไม่เลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ วันนี้คุณจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างแน่นอน ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่ วันนี้จะเป็นวันที่เรานั้นเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณไม่มั่นใจในการที่จะใช้ชีวิตแล้ว แล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ วันนี้คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้น การเงินของคุณจะดีขึ้น ความรักของคุณจะดีขึ้น และที่สำคัญคุณจะให้เวลากับตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น อารมณ์ของคุณนั้นเนี่ยจะปรับอย่างไรให้เราเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ดีๆแบบนี้ด้วยอารมณ์อย่างไร วันนี้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะรับเรื่องราวดีๆได้ เราก็จะต้องมีอารมณ์ที่เป็นบวกค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราทำ เตรียมตัวรับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องสนุก มองทุกอย่างให้เป็นโอกาสนะคะ เพราะทุกเรื่องราวที่เข้ามาจะส่งผลให้คุณนั้นได้สนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ ทุกเรื่องราวที่เข้ามา มีทั้งให้ประโยชน์และให้ข้อคิดกับตัวเรา อยู่ที่ว่าเราจะมองเรื่องราวนั้นอย่างไร แต่ในขณะเดียวกันเราจะไม่ตัดสินกับเรื่องราวต่างๆนั้นค่ะ แค่มองด้วยความเข้าใจ และไม่ตัดสินไม่มีอคติใดๆ สิ่งนี้จะทำให้คุณนั้นได้พบกับความสนุกในวันนี้อย่างแน่นอน ความสุขวันนี้เกิดขึ้นได้จากหัวใจของเราภายใน อารมณ์ที่เราเตรียมตัวรับเหล่านี้จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ และนี่เมื่อหากว่าคุณได้เจอกับผู้คน ถ้าหากว่าคุณได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เรียนรู้อยู่กับตัวเราเอง เรียนรู้อยู่กับเรื่องราวนั้น สนุกกับเรื่องราวนั้นให้เต็มที่ และมองดูค่ะว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนนั้นเนี่ยมีการใส่หน้ากากหรือเปล่า แต่ละคนหน้ากากที่เขามีนั่นคือหัวโขนที่เขามีในแต่ละอาชีพในแต่ละเรื่องราวในแต่ละบทบาทที่เขาได้รับ บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีจิตใจแบบนั้น แต่หน้าที่ของเขาอาจจะต้องเป็นแบบนั้น การแสดงออกของเขาจึงกลายเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าเรามองทุกอย่างให้เป็นเรื่องของละครบทหนึ่งเท่านั้น คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเรื่องราวต่างๆที่เข้ามานั้น สุดท้ายมันเป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งแล้วมันก็จะจบไปผ่านไป คุณจะใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้น เรียนรู้กับอารมณ์ของเรา เรียนรู้กับชีวิตของผู้อื่น และนำมาพัฒนายกระดับชีวิตของคุณ ยกระดับจิตใจของคุณ ใจดีทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ และประสบความสำเร็จได้ด้วยหัวใจค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ